สร้างบ้านเดี่ยวในงบไม่เกิน เก้าแสน บาท ห้ามพลาดชมคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ ผมวสินทร์จาก DBuid นะครับ วันนี้พามาชมบ้านเดี่ยวในราคาประหยัดนะครับ หลังนี้ชื่อแบบบ้านว่า Hem'sHouse นะครับ สองห้องนอน สองห้องน้ำนะครับ มีห้องครัว มีห้องโถง มีระเบียงหน้าบ้านแบบนี้ เดี๋ยวเราไปชมด้านในกันเลยครับ มากันเลย บ้านหลังนี้นะครับเป็นบ้านที่ไม่ได้ใหญ่มากนะครับ เพราะฉะนั้นเหมาะสมสำหรับเป็นแบบบ้านสวนนะครับ หรือว่าบ้านวัยเกษียณนะที่ราคาแบบ เก้าแสน ไม่เกินล้านนะครับ ถือว่าเป็นราคาที่ดีมากๆเลย ท่านเพื่อนแบบมีที่ใหญ่ๆนะ แบบกลางทุ่งนากลางสวนอย่างเงี้ยเอาบ้านแบบนี้ไปลงผมว่าเหมาะครับ บ้านหลังนี้นะครับ ตั้งอยู่บนที่ดินประมาณ สี่สิบ ตารางวานะครับ ท่านเพื่อนแบบมีที่ดินสัก สี่สิบ ตารางวา แล้วก็กว้างสัก สิบ เมตร ลึกสัก สิบหก เมตรเนี่ยสามารถลงบ้านแบบนี้ได้เลยนะครับ ก็สองห้องนอนสองห้องน้ำเนาะไม่ได้ใหญ่มากแล้วก็ไม่ได้เล็กจนเกินไปสามารถใช้อยู่อาศัยในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะเป็นเริ่มต้นชีวิตหรือว่าเกษียณก็ยังได้นะครับ เพราะว่าไม่ได้ใหญ่มากเลย ถ้าเข้าแบงค์นะครับผ่อนอะ ไม่เกิน ห้าพันอะ สามพัน กว่าบาท สี่พัน ห้าพัน ประมาณนี้นะครับ ถือว่าอยู่ในงบที่น่าสนใจมากๆนะครับ เดี๋ยวเราไปดูว่าฟังก์ชันแต่ละส่วนเนี่ยมันเหมาะกับเพื่อนๆหรือเปล่านะครับ มาชมกันเลยครับ เริ่มต้นจากระเบียงหน้าบ้านนะครับ ระเบียงหน้าบ้านนี่ก็ใหญ่นะ สามจุดแปด คูณ สาม เมตรนะครับ ถือว่าใช้ได้เลย เท่าๆห้องนอนห้องนึงเลยนะครับ ถ้าใครมีไอเดียแบบว่าเฮ้ยอยากจะมีห้องหน้าบ้านแล้วชอบบ้านไทยนี้จังเลยอ่ะเพื่อนๆเนี่ยอันนี้ผมดูจาก อ่าความต้องการถ้าเป็นผมนะ ผมก็อาจจะแบบทำเป็นประตูกระจกตรงนี้นะครับ แล้วกั้นตรงนี้เป็น glass house ภายนอก ให้มันเหมือนว่ามันเป็น semi outdoor ครับ สามารถแบบนั่งตากแอร์ชิลๆนอกบ้านได้ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆอยู่ในสวนที่มันเป็นอากาศเปิดอะตรงนี้เปิดไว้เลยก็ได้นะครับ สามารถวางโต๊ะกินข้าววางแบบอุปกรณ์ที่เราชอบจอดจักรยานอะไรตรงนี้ได้หมดเลยครับ มันเป็นพื้นที่ที่ใหญ่มากๆนะครับ ถ้าส่วนตัวถ้าเป็นผมผมก็จะไว้แบบเอา armchair วางนั่งเล่นหน้าบ้านนะครับ ชิลๆเนาะ นี่สวยมากๆ แล้วก็ดูงานดีไซน์นะครับ บ้านหลังนี้เป็นลักษณะจั่วแบบนี้นะครับ เขาจะแบ่งการดีไซน์ออกเป็นสอง part นะครับ ก็คือ part ห้องนอนแล้วก็ part living นะครับ ซึ่งจะแบ่งกันด้วยตรงกลางของจั่วตรงนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็เป็น part living นะ จุดหนึ่งนะครับที่ผมชอบสำหรับแบบบ้านแบบนี้มากๆนะครับ ก็คือเขาเล่นฝ้าเพดานนะครับ ให้ slope เท่ากับในส่วนของหลังคาบ้านนะครับทำให้ได้บ้านที่มีลักษณะที่เป็นแบบมีเหลี่ยมมีมุมที่น่าสนใจนะครับ หน้าบ้านก็จะโล่งโปร่งแบบนี้ แล้วก็มีเพดานที่สูงมากๆ เนื่องจาก slope ของหลังคานะครับ มาเดี๋ยวเราไปชมในแต่ละส่วนกันครับ อันนี้เป็นประตูทางเข้าบ้านนะครับ เขาดีไซน์เป็น ประตูกระจกบานสลับนะครับ หมายความว่าเราสามารถเปิดปิดได้ทั้งสองฝั่งนะ นี่เปิดปิดฝั่งนี้ได้ด้วย นะครับ ตามที่ถนัดเลย ข้อดีของบ้านสั่งสร้างนะครับ ท่านเพื่อนมีที่ดินอยู่แล้วเนี่ยแล้วบอกว่าเฮ้ยทิศของบ้านเนี่ยมันวางเตียงแล้วมันไม่โอเคนะครับ หัวนอนอาจจะหันไปทางตะวันตกเนี่ยเราสามารถ mirror ได้นะครับ ไม่มีผลกับราคานะครับ นี่อันนี้คือทางเข้าบ้านครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน ตรงนี้เป็นในส่วนของโซน living นะครับ แบบบ้านปกติเนี่ยจะมีเป็นห้องครัวเล็กๆด้านในด้วยนะครับ แต่ว่าลูกค้าเขาก็ไม่เอาครัวนะครับ เพราะว่าตรงนี้เขาอยู่เป็นครอบครัวใหญ่นะ ไม่จำเป็นต้องมีห้องครัวนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆเข้ามาแล้วแบบเฮ้ยเป็นบ้านสวนนะอยากจะมีครัวก็ add ครัวเข้าไปได้นะครับ อันนี้คือลูกค้าเขาเอาออกนะครับ โถงตรงนี้กว้างอยู่ที่ สาม เมตรนะครับ แล้วก็ลึกไปตรงนี้หกเมตรนะครับ หมายความว่ามันยาวมากๆเลยนะ วางโซฟาตรงนี้นะครับ แล้วก็วางทีวีตรงนี้ นี่ แล้วก็โต๊ะทานข้าวก็ตรงนี้ได้เลยครับเพื่อนๆ ฟังก์ชันเนี่ยปรับเปลี่ยนได้ตามความต้องการของลูกค้านะครับ ถ้าเกิดว่ามันไม่ได้แบบไปไกลมากนะครับ หรือว่าไม่ได้ปรับวัสดุมากจนเกินไปเนี่ยราคาจะไม่ได้ขยับเยอะนะครับ ส่วนใหญ่เวลาก่อสร้างบ้านเนี่ยมันจะบานจากลูกค้ามากกว่าที่แบบ เพิ่มนู่นเพิ่มนี่นะครับ อยากจะเปลี่ยนพื้นเป็น เอส พี ซี นะครับ อยากจะใส่ฝ้าซ่อนไฟ อยากจะอัปเกรดไฟ อยากจะอัปเกรดอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยราคามันก็จะปรับขึ้นไปนะครับ แต่ราคาเนี้ยที่เพื่อนๆเห็นก็คือได้วัสดุอุปกรณ์ตามนี้เลยนะครับ สีภายในเลือกได้นะครับ ลูกค้าเลือกเป็นสีเหลือง เขาเรียกว่าสีเหลืองไข่ไก่เนาะ ออกครีมครีมนิดนึงนะ สวยมากๆเลย น่ารักเข้ากับบ้าน แล้วก็บัวใช้เป็นบัวสีครีมแบบนี้นะครับ ก็ผมมองว่าเข้ากับสไตล์บ้านนะครับ ดูแบบดูเรียบง่ายดีนะอ่ะ อันนี้คือโถงดูทีวีด้วยนะครับ ถ้าปรับเป็นครัวก็ตรงนี้ได้เลย แล้วก็หลังบ้านเนี่ยทำเป็นซักล้างเป็นระเบียงนะครับ นี่ มาในส่วนของระเบียงหลังบ้านนะครับ ตรงนี้ดีไซน์เป็นในส่วนของโซนซักล้างนะครับ เขามีน้ำดีน้ำทิ้งปลั๊กมาให้เรียบร้อยเลยนะ นี่ครบเลย ตรงนี้ซักผ้านะครับ แล้วก็ตรงนี้ลูกค้าเขาทำท่อเพิ่มไว้นะครับเผื่ออนาคตเนาะ แล้วก็ทำเป็นราวจับตรงนี้นะครับ ตรงนี้กว้างประมาณ สอง เมตรนะครับ แล้วก็ยาวเท่ากับตัวบ้านเลยนะครับ ก็คือประมาณ หก เมตรนะ ทำหลังคามาให้เรียบร้อยเป็นหลังคาเหล็กนะครับ มุงเมทัลชีตมาให้เป็นอย่างดีเลย ถือว่างานดีมากๆนะครับ แล้วก็ตัวบ้านเนี่ยเราใช้มาตรฐานเดียวกับการก่อสร้างบ้านในโครงการของ QDHouse เลยนะครับ ในส่วนของพื้นบ้านเนี่ยข้อดีก็คือเขาจะไม่ทำพื้นบ้านสัมผัสกับดินเดิมนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องความร้อนเรื่องความชื้นไม่ต้องกลัวครับที่นี่ได้รับมาตรฐานมากๆ อย่างหลังนี้ก็ยกจากพื้นประมาณ หกสิบ เซนนะครับ จากพื้นถนนนะ เพราะฉะนั้นบ้านเพื่อนๆน่ะมันก็ขึ้นอยู่กับตัวที่ดินด้วยเนาะ อาจจะยกขั้นต่ำในหกสิบนะครับ อาจจะปรับขึ้นไป แปดสิบ เก้าสิบ หนึ่งร้อย อะไรก็ได้นะครับ ขึ้นอยู่กับสภาพดินแล้วก็ความต้องการของลูกค้าเป็นหลักนะครับ แต่นี่ก็คือ หกสิบ เซนผมมองว่ากำลังดีนะ เวลาเดินขึ้นมาบนบ้านมีบันไดหนึ่งขั้นมาที่ระเบียงข้างหลัง drop มา สิบ เซนตรงนี้ผมถือว่าโอเค work นะครับ มาเดี๋ยวเราไปชมห้องนอนกันต่อนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นฝั่ง entertainment นะครับ ส่วนฝั่งนี้จะเป็นฝั่งพักอาศัยนะครับ ซึ่งเขามีห้องนอนรวมกันอยู่แล้วนะครับสองห้องนะครับ ห้องข้างหน้าเนี่ยเป็นขนาดที่ผมมองว่ากำลังดีนะครับ มีช่องแสงมาให้ข้างหน้าเนี่ย หนึ่งจุดนะครับ เป็นช่องแสงวงกลมดูดิ ใหญ่มากเลยนะครับ นี่แล้วก็มีด้านข้างตรงนี้เป็น บานสลับนะครับ สลับกลางก็คือเปิดกลางนั่นแหละนะครับ มีมุ้งลวดมาให้เรียบร้อยเนาะ อันนี้ลูกค้าก็เลือกติดแอร์ไปแล้วนะครับ นี่เห็นปะเขาจะมี ทำให้ลมมัน flow เข้าในบ้านได้ดีมากๆนะครับสำหรับขนาดห้องนอนที่หนึ่งนะครับอยู่ที่ สี่ เมตรคูณ สามจุดห้า เมตรนะครับถือว่าใหญ่มากๆ แล้วก็มาพร้อมกับห้องน้ำในตัวนะครับ ซึ่งก็มีฟังก์ชันมาให้ครบเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโซนเปียกนะครับ มีฝักบัวมาให้เรียบร้อยนะครับ มีสุขภัณฑ์แล้วก็มีโซนล้างหน้าพร้อมกระจกมาให้นะครับ ราคานี้คือลูกค้าซื้อแค่เฟอร์นิเจอร์กับผ้าม่านเข้าบ้านก็สามารถอยู่ได้แล้วนะครับ ตรงนี้ก็มีซอกนะครับ ซึ่งเพื่อนๆสามารถวาง ตู้เสื้อผ้านะ ตรงนี้ก็ประมาณ เมตรกว่าๆนะครับเนี่ยประมาณเมตรห้าสิบนะครับ สามารถวางตู้เสื้อผ้าตรงนี้ได้ด้วยเนาะ หรือว่าจะวางมุมอื่นก็ได้สำหรับบ้านไทยนี้ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะใหญ่นะห้องนอนเนี่ยใหญ่กว่า ใหญ่กว่าห้องนอน master ของแบบบ้านซีด้าอีกนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นในส่วนของห้องน้ำด้านนอกนะครับ ห้องน้ำด้านนอกเนี่ยเขาดีไซน์มาค่อนข้างที่จะพอดีนะครับ แล้วก็ฟังก์ชันมีมาครบเลย ไม่ว่าจะเป็นโซนเปียกมีฝักบัวมาให้นะครับ แล้วก็โซนแห้งเนี่ยมีกระจกนะครับ แล้วก็มีโถสุขภัณฑ์ซึ่งดูดิ ห้องน้ำไม่ได้เล็กนะครับ เนี่ยสบาย ใครกำลังมีแผนแบบอยากจะสร้างบ้านแต่ว่าไม่อยากได้ใหญ่มากนะครับ แบบบ้านเหมเฮาก็คือเป็นตอบโจทย์นะครับ นี่แล้วก็ห้องนอนอีกห้องหนึ่งนะครับ อันนี้สามารถใช้เป็นห้องนอนรับแขกได้นะครับ ขนาดจะอยู่ที่สามคูณสามจุดห้า นะครับ ย่อมกว่าห้องนั้นแค่ ห้าสิบ เซนนะครับ สวยงามเลย นี่เห็นปะ ติดแอร์ติดไฟนะครับ วางเตียง อันนี้เตียง สามจุดห้า ฟุต อันนี้เป็นห้องนอนรับแขกได้เลยนะครับ นี่สบายๆนะ และนี่คือทั้งหมดของบ้านหลังนี้ครับ Hem'sHouse สองห้องนอน สองห้องน้ำนะครับ กับแบบบ้านราคาไม่เกิน เก้าแสน บาทครับผม และท่านเพื่อนนะครับดูคลิปนี้นะแล้วอยากได้บ้านขึ้นมานะครับแล้วมีงบประมาณ เก้าแสน หนึ่งล้าน หนึ่งล้านต้นๆพอดีนะครับสามารถติดต่อผมมาได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด สี่ แปด สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง ครับเรารับสร้างบ้านนะครับในรัศมี สามสิบ กิโลเมตรจากเซ็นทรัลเฟสติวัลเชียงใหม่ในราคานี้นะครับท่านเพื่อนสนใจก็ลองติดต่อเข้ามาพูดคุยกันได้ครับฟังก์ชันสามารถปรับเปลี่ยนได้ตามความต้องการของคุณครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ